นะอ้าวจากเนชั่นนะจากเนชั่นสไลเดอร์กระจกใสทำพิษ ตายหนึ่งเจ็บหลายสิบ อะไรแต่สร้างไลเดอร์กระจกใสอ๋อ อ๋อไอ้ตะลุดตะลุดตะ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 ลุดตะลุด อ่าตะลุดตะลุดรู้จักตะลุดตะลุดไหม อ่ามันตะลุดตะลุดตะลุดไป ไหลๆตูดตูดไปตะลุดตะลุดตะลุด ภาษาอีสานตะลุดตะลุดสไลเดอร์นั่นแหละตะลุดตะลุดสไลเดอร์ นะ อันตรายถึงชีวิต อ่า อุบัติเหตุกับนักท่องเที่ยวที่เล่นสไลเดอร์กระจกใส ยาวกว่า สามพัน ฟุตในมณฑล เหลียวหนิงของจีนหลังแล่นลงมาเร็วเกินไป จน ชนกันเองทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บ หลายสิบคนโอ้น่าอันตราย นี่ไปติดการเล่นกันมากเกินไปนะ ติดเล่นมากไปแล้วโอ้โหมันก็ยาวเกินไป มันยาวเกินไปมันกระแทกกัน ติดเล่นมันก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นวิบากร้ายนะ Xinhua สำรวจพบชาวจีน พฤติกรรมการกินเปลี่ยนช่วงโควิดระบาดนะเออเอาเปลี่ยนไปยังไงอ่ะนะ เปลี่ยนไปยังไง นะ เขาบอกว่า เดี๋ยวซิเปลี่ยนไปทางดีหรือไม่ดีแค่ไหนยังไงนะไอ้ยา ผลสำรวจเผยว่าหลายคนมีพฤติกรรมและวิธีเตรียมอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น สืบเนื่องจากโรคระบาด นะ ร้อยละห้าสิบเอ็ดระบุว่าตนล้างมือก่อน รับประทานอาหารร้อยละสามสิบสี่ระบุว่าตนใช้เกลือหรือเบกกิ้งโซดาละลายน้ำในการล้างผักและผลไม้ และร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสาม ใช้เครื่องครัวสำหรับอาหารดิบและ อาหารสำเร็จแยกกัน อ้าวเอาเถอะเขาก็มี ลักษณะสุขภาพที่ดีขึ้นนะ Xinhua ปักกิ่ง จำคุกคนขับรถบรรทุกสามปีฐานทิ้งขยะบนทางด่วนโอ้เขาเอาอย่างนี้เลยนะ เออเขาก็ใช้กฎเข้มข้นเลย ฮะ ไม่ได้ยินอะไร ขยะหนักสิบตันโอ้เราไม่ได้ดูรายละเอียดนึกว่าขนาดไม่กี่ชิ้นโอ้ขยะหนักสิบตันเลยว่างั้นนะโอเคโอเคขยะหนักสิบตันก็เอาใครอ่านข่าวก็ว่าไปเขาเลยจำคุกหนักเลย นะ The Bangkok Insight วงการบันเทิงเกาหลีป่วน โควิดหนัก แห่ประกาศพักกองหลังคนดังติดหลายรายนี่เห็นไหม วงการบันเทิงเนี่ยการแสดงเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอบายมุข หัวหน้านรก เป็นนรกปหาสะ เป็นนรกที่ลึกที่สุดนานที่สุดทรมานที่สุดเลย ตอนนี้นรกเริ่มที่จะ ปรากฏตัวในปัจจุบันแล้วนะ เห็นไหมล่ะแต่ก่อนก็นึกว่าโอ้คนบันเทิงหาเงินง่ายจังอะไรจังอยากได้เหมือนเขาเนาะ ทีนี้เป็นไงทีนี้จุกเลย หาเงินยากแล้ว มันไม่ใช่อาชีพที่ดีไม่ใช่อาชีพที่ สัมมา เป็นมิจฉา เป็นมิจฉาวนิชา สุดท้ายก็มีวิบากเข้า โพสต์ทูเดย์ คิมจองอึนโอนอำนาจให้น้องสาวคุมนโยบายสหรัฐนะเนี่ยน้องสาวเขาเป็นเบอร์สองเลยนะ โอ้ดูตาสิดูตาสิดู น้องสาวเขาฮะ ฮะ โอ้สายตานี่ดูเบิกบานดีไหมเนี่ยฮะเด็กๆเอาไหม ฮะเอาตาอย่างนี้ไหมเอาไหมเอาไหม ไม่เอาเหรอ <laughs> เบิกบานไหมอย่างนี้เบิกบานไหม อ่าไม่เบิกบานเลยเนาะไม่น่าเอาไม่น่าเป็นเลยเนาะ เออเป็นเข้าท่าเลยนะใครจะเอาก็เอานะพวกเราอยากได้ไหมตายอย่างเงี้ยแต่ละวัน ฮะ เดี๋ยวอย่างเงี้ยแต่ละวันเอาไหม โอ้ไม่เอาเหรอ <laughs> เครียดนั่นนี่เครียดนั่นเนี่ย อาฆาตแค้นนั่นนี่เครียดทุกข์โอ้จริงจังเครียดทุกข์ น่าสงสารเนาะโอ้อาจารย์เห็นแล้วก็สงสาร อ่า เอาให้ นะเอาใครก็เรียนรู้ไป เขาไม่ได้ลดกิเลสก็น่าสงสารอย่างนี้ สิ้นหัว ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุดเรียนรู้เด็กอินเดีย ยกโต๊ะเก้าอี้เรียนกลางแจ้งเลี่ยงโรคระบาดน่าเห็นไหมเอาเอาเลยเรียนตรงไหนก็เอาวะ <laughs> เขาว่า น่าโอ้ของเราดิทันสมัยเรียนทุกที่แล้วของเรานะเนาะโอ้ของเราทั้งกลางแจ้งกลางร่มอะไรหมดทุกอย่าง ของเราโก้เขาเยอะพาไปเรียนหมดลงมือทำ เรียนได้ทุกที่ อ้าวดีแล้วอย่าไปติดห้องเรียนไม่ต้องสนใจไปติดห้องเรียนอย่างนั้นนั้นตรงไหนมันปลอดภัยเอาเลยเรียนไปเลย ของเรานี่พาเรียนในที่ปลอดภัย นะ นะก็ดี นี่เขาบอกเด็กนักเรียนชาวอินเดีย ออกมานั่งเรียนหนังสืออยู่กลางแจ้งโดยไม่ลืมสวมหน้ากากอนามัยที่เมือง อัครตละอัครตละ นะทาง ตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสะท้อนว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดแม้ถูกโรคระบาดปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเขาว่างั้นนะ เออนะเพราะเพราะเขาอยู่ในจุดที่มันไม่ไม่ปลอดภัยไงอยู่ในจุดที่มันมีโควิดให้เราเนี่ยเป็นโชคดีไม่ต้องปิดแมสไปเรียนเพราะว่า เราปิดเมืองของเราเมืองเราไม่มีโควิดนะปิด ศูนย์ของเรา นะศูนย์เราไม่มีโควิดเราก็ปิดเลย นะปิดเลยก็ปลอดภัยเลยนะ ก็ ปลอดภัยดี อ้าวจากอะไรเอ่ยนี่ Nation Online ฮ่องกงขยะล้นเพราะปิดร้านอาหาร สู้โควิด สิบเก้า นะ ก็เลยคนก็เลยต้องซื้อกลับบ้านเนาะ ก็เลยขยะล้นเมืองเลย ก็แก้ปัญหาสิก็เอาของไปใส่เอา เออเอาปิ่นโตเอาอะไรอะไรไปใส่ มันก็ลดปัญหาได้ เห็นไหมมันต้องมีปัญญามันกันนะมันต้องฝึก มันต้องฝึกมันต้องมีปัญญาเอาอะไรอะไรไปใส่สินะเอาอะไร ภาชนะอะไรก็ได้ไปใส่ จะได้ลดขยะไม่งั้นขยะก็ล้นเมืองอยู่อย่างเงี้ย นะ ขยะก็ล้นเมือง Xinhua เวียดนามพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หลังกักตัว สิบสี่ วัน ยอดรวมทะลุพันรายเวียดนามก็แย่เหมือนกันหนัก ไทยรัฐออนไลน์ เมียนมาผวาสั่งล็อกดาวน์เมืองเอกรัฐยะไข่ ติดเจอติดโควิดในชุมชนครั้งแรกนะเมียนมาก็มาแล้วนะ มาแล้วติดเชื้อโควิดกันแล้วนะ เห็นไหมล่ะรอบบ้านเราเนี่ยติดกันแล้วนะ อ่า TCIJ นะ มาเลเซีย อ่า มาเลเซียสิงคโปร์ เริ่มข้อตกลง กรีนเขาเรียกว่าอะไรกรีนแลนด์กินกินเลนี่ กินเลนแล้วเลนเลนอ่านว่าเลนกรีนเลน อนุญาตเดินทาง ทำธุรกิจ นะก็คือเขา ให้มันมีเดินทางทำธุรกิจกันได้บ้าง มีเลนที่จะ ติดต่อกัน แต่ก็มีข้อกำหนดนะ ว่าต้องมีผู้เดินทางเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อวัน เขาก็หาทางออกของเขา เพราะชีวิตก็ต้องเอาค่อยๆหาทางออกกันไปป้องกันกันไป กรุงเทพธุรกิจ เคาะสบคเคาะต่ออายุ พรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือนนี่มาถึงประเทศไทยแล้วนะ ต้องต่ออายุไปเพื่อที่จะแก้ปัญหาได้ ฉับพลันทันที นะได้ทันเหตุการณ์เอาเลยต่ออายุไปได้ ไทย พี บี เอส นะ เตือนภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกฝนตกหนักอืมโอ้เชื่อเชื่อเชื่อตอนนี้กำลังตกเลย นะตอนนี้ฝนตกหนัก อ้าวระมัดระวังเด้อแต่ละที่แต่ละแห่ง อ่าก็ช่วงนี้ฝนจะตกหนักก็ระมัดระวังกัน เตรียมตัวแก้ไขต่างๆกัน ไทย พี บี เอส น้ำป่าทะลักห้าหมู่บ้านแม่อ่อน ดินถล่มขวางทางสัญจรนะตอนนี้ ดินถล่มขวางทางสัญจรเลย โอ้ของเขาเนี่ย นี่แหละถ้าเขาเขาไม่ได้เตรียมจัดการ การจัดการน้ำที่ดีนะ เขาไม่ได้ทำ แต่แก้มลิงทำฝายชะลอน้ำที่มีคุณภาพ มากพอ ก็ต้องเจอปัญหา เขาก็เจอปัญหาต่างๆที่ไหนเนี่ยที่แพร่และน่าน โอ้เนี่ย อ่านี่ข่าวใหม่แล้ว อะไร ภาคเหนือฝนตกต่อเนื่อง เกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมห้าหมู่บ้านในอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ บางพื้นที่ดินถล่มปิดทับเส้นทางขณะที่ลำน้ำสายต่างๆในจังหวัดแพร่และน่าน เริ่มล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะโอ้เนี่ย นี่แหละถ้าไม่ได้เตรียมการเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะ ก็ต้องเตรียมการนะดูซิเนี่ย โอ้นี่ยืนดูกันเลยนะ น้ำป่าไหลหลากยืนดูน้ำไหลมาเลยเนี่ย ถ้าไม่ได้เตรียมการแล้วก็แล้วเลยนะ ไม่เตรียมการในนี่เนี่ยแย่เลยเนี่ย ไม่ได้เตรียมแก้ไขเตรียมการป้องกันไว้ก่อนเตรียมเครื่องมือที่จะแก้ไข ถ้าไม่เตรียมเนี่ยแย่กันเลยแหละ นะ เป็นอย่างเงี้ย อืม อ่ะวางไป แนวหน้านะ แนวหน้า พะเยา ฝนตกน้ำท่วมบ้านถนนนายอำเภอระดมกำลังเร่งช่วยเหลือ อ่าก็ช่วยเหลือกันไปนะไปเหตุก็ช่วยเหลือกันไป เรียนรู้การปฏิบัติศีลให้ดี อาจจะลดปัญหาได้ดี เรียนรู้กันอยู่อย่างพอเพียงการมีน้ำใจ การปฏิบัติศีลที่ดี จะช่วยเหลือกันได้ดี มีโอกาสก็แก้ที่ต้นเหตุไปด้วยก็จะดี สยามรัฐ ไร้ผนังกั้นน้ำ ยโสธรลำน้ำยังเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมนา ข้าวกว่าห้าร้อยไร่ โอ้นะ หนักกันเลยนะเนี่ยท่วมนาข้าวเลยกว่าห้าร้อยไร่กันเลย นะเนี่ย ไม่ได้เตรียมการจัดการไว้นี่อันตราย แนวหน้า ฝนถล่มเมืองหาดใหญ่ น้ำท่วมหลายจุด ปิดอุโมงค์กัลยาณมิตรโอ้ โอ้ เอา มาช่วยกันไป แก้ไขกันไป ประชาชาติธุรกิจ อะไรเนี่ย แผน เปิดแผนแก้น้ำท่วมลุ่มเจ้าพระยามอเกษตรแนะเก้าโปรเจกต์งบ สามจุดสี่ แสนล้านงั้นอ้าวก็ อ้าวแต่ละที่แต่ละแห่งก็ศึกษากันดู ว่าจะแก้กันยังไงยังไงกันบ้างนะ เรียนรู้คำสอนของในหลวง รัชกาลที่เก้านะวิชาการปราชญ์ชาวบ้าน ผู้รู้ต่างๆก็ เอาไปประยุกต์ใช้ให้พอเหมาะนะ ก็จะแก้ปัญหาได้ ไทย พี บี เอส นะท่องเที่ยวหาดใหญ่ซบเซาวันโควิด สิบเก้า ระบาดในมาเลเซีย เห็นไหม การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการท่องทุกข์ นะท่องเที่ยวเนี่ยท่องทุกข์ นะเป็นนรกพระพุทธเจ้าตรัสเป็นหัวหน้า นรกก็คือความพินาศชิบหายนะท่านตรัสหัวหน้าอบายมุข นะความพินาศชิบหาย พยายามที่จะเปลี่ยนอาชีพบ้างนะหาอาชีพอื่นเสริม ทำกสิกรรมไร้สารพิษทำอาชีพอื่นๆที่ดีงามเสริมเข้าไปปฏิบัติศีลเสริมเข้าไปมันจะดีขึ้นนะมันจะมีทางออกของชีวิต จะได้ไม่เสี่ยงมาก นะไม่งั้นก็จะมีวิบากต่างๆแนวหน้า หมอยงชี้ ไทยยังไม่ถือถือว่า ระบาดรอบสอง แต่ไม่รู้จะอยู่ในสถาน สถานะนี้ได้นานแค่ไหนว่างั้นตอนนี้ยังนะว่างั้น ยังไม่ถึงกับระบาดรอบสองแต่ว่าจะยันได้แค่ไหนยังไม่รู้นะต้องช่วยกัน นะจะยันได้แค่ไหนยังไม่รู้